ขอน้อมกราบอาราธนา บารมีหลวงพ่อกวยให้แก่ผู้ที่ฟังคลิปนี้ คาถาพระขุนแผนฉบับหลวงพ่อกวย พุทธคุณอนันต์ ใช้ท่องว่าก่อนเจรจาค้าขาย เรียกลูกค้า เรียกทรัพย์ เรียกเงิน ให้ไหลมาเทมา ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกิดเมตตา และยังเป็นที่รักของเทวดา มนุษย์ และทุกภพทุกภูมิ ตั้งจิตระลึกถึงหลวงพ่อกวย ชุตินทโร
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซ้ ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก ก็มาหลงใหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกัณหาชูชโกโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระนิโย อิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิโอม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซ้ ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระนิโย อิติปิโสภควานะลีติ อิติมานิโอม โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวไซ้ ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกะระนิโย อิติปิโสภะคะวานะลีติ อิติมานิโอม